สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดนิดนึงก็อาจจะแนะนำให้ทำงานอยู่ที่บ้านก็ดีนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแนะนำภาพรวมๆในการทำงานสำหรับท่านที่มีพื้นที่ไม่มาก หรือว่าจะมีพื้นที่ก็แล้วแต่อย่างเช่น ตัวนี้เป็น shelf เดี๋ยวผมจะเอาเจ้ากบผิวที่วางใน shelf เนี้ยเอาไปทำงานกันแล้ววันนี้ก็ยังมีตัวโต๊ะที่เป็นโต๊ะอเนกประสงค์เจ้าตัวบอส รุ่น GTS 254 มาแล้วนะครับจะเป็นโต๊ะเดี่ยวหรือว่าพร้อมโต๊ะอเนกประสงค์ก็มีเดี๋ยววันนี้ก็เอามาซอยไม้ด้วยในคลิปนี้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมมีตัวที่เป็นลักษณะท่านที่ทำงานแล้วพื้นที่น้อยนะครับก็ใช้ตัวที่เป็น ตัวตั้งอเนกประสงค์ตัวนี้ครับคู่หนึ่งเนี่ยฮะ 1,400 แล้วก็มีวางแล้วก็เก็บจัดเก็บง่ายแล้วก็ใช้เครื่องมือที่เป็นอเนกประสงค์ที่อยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับผมจะมีสาธิตการนำไปใช้ในรายละเอียดสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หรือว่ามีพื้นที่ทำงานน้อยๆก็เหมาะสมเลยนะครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับถ้าท่านที่มีพื้นที่การทำงานน้อยเนี่ยตัวนี้ก็ไม่เร็วนะครับตัวนี้พับเก็บได้นะครับตัวนี้เป็นตัวขาตั้งที่เราจำหน่ายตัวนี้คู่หนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยครับขายเป็นคู่เลยจะถูกกว่านะครับเรามีจำหน่ายครับคู่หนึ่งแค่ 1,400 รวมส่ง หรือว่าถ้าท่านจะอุดหนุนแต่อันนี้เรามีไม้แผ่นจำหน่ายครับไม้แผ่น60คูณเมตร20หนา20เป็นไม้อัด20 มิล A นะครับหนามันจริงๆก็เหลือประมาณสัก 18.5 นะครับตรงนี้ก็ถ้าซื้อแผ่นเดียวเนี่ยมันรู้สึกจะ700นะครับ แต่ถ้าท่านทำเองได้มันก็ประหยัดกว่านะครับอันนี้ถ้าพูดถึงราคาแต่ถ้าท่านขี้เกียจไปซื้อหรือว่าไปตัดเนี่ยวางได้เลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเอาตัดองศามาวางก็ได้นะครับ นี้สมมุติว่าเราจะตัดความยาวอย่างเงี้ยครับถ้าไม้ท่อนอย่างที่ผมกล่าวครับถ้าตัดความยาวเนี่ยเราใช้ตัดองศาหรือว่า ไมเตอร์ซอเนี่ยมันจะตัดง่ายกว่านะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว12นิ้วเจมาครับ อันนี้ผมคือตัดคร่าวๆไปก่อนครับ หรือบางทีเราจะตัดหัวไม้ทิ้งอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ก็ใช้ตัดองศาก็สะดวกไปอีกแบบนึงครับ งานตัดเนี่ยตัดองศาดีกว่าครับถ้าตัดในไม้ท่อนนะครับ ครับสำหรับมือใหม่ก็ถามมาเยอะว่าตัดองศากับเลื่อยเนี่ยเลื่อยวงเดือนเนี่ยต่างกันยังไงตัดองศาเนี่ยตัดความยาวดีแต่ตัดองศาคือ ถ้าเราจะซอยเนี่ยเขาเรียกซอยนะครับทางยาวเนี่ยผ่าไม้ออกเดี๋ยวผมจะไปผ่าไม้ออกเนี่ย ตรงตัดองศามันก็จะไม่สะดวกเท่าเลื่อยวงเดือนแล้วนะครับเพราะว่าทำไม่ได้ดีกว่านะครับถ้าตัดองศานอกจากว่า ระยะสั้นๆได้แต่ยาวๆอย่างเงี้ยต้องใช้เลื่อยวงเดือนและใช้รั้วซอยนะครับเดี๋ยวเราจะไปใช้เลื่อยวงเดือนซอยกันนะครับ ครับทีนี้ถ้าท่านอยากจะซอยไม้เนี่ยได้หลายวิธีนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูโต๊ะเลื่อยที่มาแล้วนะครับตัว Bosch GTS 254 ตัว 10 นิ้วตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ จำหน่ายได้ดีพอสมควรราคาย่อมเยานะครับตัวนี้อยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับไม่เกินนะครับเดี๋ยวมีหน้าร้านก็จะมาลดให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมมีโปรนะครับซื้อตัวนี้มีแถมอะไรไปบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถ้าท่านจะซอยเนี่ยเราก็ติดรั้วซอยไปให้เลยถ้าใส่กระโต๊ะของเราแต่ถ้าไม่ใส่เขาก็มีรั้วซอยให้ แล้วก็ซอยได้เลยครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอา รั้วซอยของเราซึ่งจะมีความยาวกว่านะครับเข้ามาซอยเนี่ยได้ครับแล้วก็ซอยเข้าไปได้เลยนะครับอย่างเงี้ย ครับเดี๋ยวเราใช้หัวดูดฝุ่นช่วยดีกว่านะครับ ของเจม่า นี่60 ลิตรก็ปลั๊กกลมอยู่แล้วนะครับเสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็ใช้สวิตช์เป็นสวิตช์ auto นะครับเป็นเลข2นี่นะครับและเลข2 auto เปิดเครื่องแล้วทำงานพร้อมกันเลย ครับเขาก็ให้ push stick มาด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาดันเนี่ยมาเข้าที่แคบมือเราไม่อยากเข้าไปแล้วก็ ดันไปใช้ push stick ช่วยนะครับตัวนี้ตัวดันไม้ตัวนี้ถ้ามีฝาครอบถ้าใช้ได้ก็ใช้แต่ถ้ามันแคบมากอาจจะต้องถอดก็ว่าไปแต่อันนี้มีพื้นที่ให้เราใช้ push stick ดันไปก็ ผมก็จะไม่ถอดออกนะครับเดี๋ยวเราซอยเลย ครับแต่ถ้าท่านมีงบน้อยหรือว่ามีพื้นที่น้อยเนี่ย การใช้เลื่อยเรือนซอยจำได้ไหมครับครั้งก่อนนั้นเราใช้ Rip and Cross Cut ที่เราตัดไม้แผ่นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถมาใช้กระโต๊ะ ที่เป็นลักษณะเคลื่อนย้ายแบบนี้ได้นะครับแล้วก็วางบน ตัววางไม้ตัวนี้จะสะดวกแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยนะครับ เนี่ยฮะหรือว่าไปทำหน้างานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะเก็บ ได้ ครับตัวนี้เป็น Rip and Cross Cut Rip ก็คือเลื่อยที่เป็นแบบซอยเคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมใช้รั้วเสริมช่วยอีกนิดนึงนะครับยึดเข้าไป เนี่ยครับเราก็เอามา เดิมทีถ้าเราย่อยไม้แผ่น เราใช้ตัว Rip and Cross Cut แต่ถ้าเราอยากจะเป็นโต๊ะ เลื่อยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ยึดให้มั่นคงสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเราก็ดันรั้วเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ย เราต้องการเท่าไหร่เราวัดเอาก็ได้นะครับ สมมุติเราจะซอยขนาดเท่านี้นะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นโต๊ะเลื่อยแล้วครับ ปกติตัวนี้เดิน ตัวเลื่อยเคลื่อนที่ได้เราจะมาหงายท้องถ้ามันกรณีไม้เล็กๆแผ่นเล็กๆเนี่ยตัว Rip and Cross Cut เนี่ยมันจะทำงานยากใช่ไหมครับเราก็มาหงายเป็นโต๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะซอยไม้ออกเดี๋ยวเราดูเลยครับตัวนี้ผมใช้ตัวเจม่า7นิ้วตอนนี้ของหมดอยู่นะครับตอนนี้เจม่าหมดหลายรายการแต่ว่ายังเหลือตัวโชว์อยู่ก็เลยมาสาธิตให้ดูวันนี้สูงขึ้นมาเนี่ย5 เซนสบายๆนะครับ ครับก็ซอยออกมาเป็น3แผ่นแต่จริงๆ ถ้าไม้ใหญ่อย่างที่ผมเคยบอกถ้าไม้ใหญ่มาซอยเป็นเล็กมันจะเสียมูลค่านะครับถ้าซื้อไม้ถ้าถามว่าอะไรแพงกว่าไม้ใหญ่มันแพงกว่านะครับไม่แนะนำอันนี้ผมเป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือนะครับว่าเผื่อจะผ่าไม้หรือว่าจะใช้ยังไงเนี่ยนะครับแล้วผมก็จะเอาไปใช้ใน DIY ด้วยนะครับเนี่ยครับผ่าไม้อย่างเงี้ยครับ ครับท่านอาจจะยึดเนี่ยครับให้มั่นคงก็จะแข็งแรงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ท่านที่ทำงานแล้วในพื้นที่ที่น้อยหรือว่าทำที่บ้านทำที่โรงรถอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำหน้างานเนี่ยผมก็จะมา เหมือนแนะนำกันครับหรือว่าถ้าท่านทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ผมปลดเสร็จก็เนี่ยครับ จริงๆตัวนี้อย่างที่ผมบอกเดินมือได้แล้วก็อันนี้แล้วยกเก็บได้เลยนะครับครับถ้าท่านพื้นที่น้อยท่านก็เก็บกับฝาผนังเนี้ยได้เลยนะ เนี่ยแขวนไว้ ครับผมพยายามจะสื่อถ่ายทอดการใช้งานไปเรื่อยๆนะครับอย่างกรณีนี้ถ้าสมมุติเราซอยไม้ออกมาเห็นไหมครับถ้าเป็นเลื่อยวงเดือนมันจะมีความเป็นลอนเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นลอนๆเงี้ยถ้าเป็นเลื่อยวงเดือนนะครับถ้าท่านจะให้เรียบเนี่ย ท่านก็ต้องไปจะใช้กบผิวก็ได้กบนะครับหรือว่าอันนี้ผมจะใช้เร็วหน่อยก็ใช้เครื่องรีดเลยหรือว่า planer นะครับ ครับหรือว่าเราจะใช้กบผิวเก็บก็ได้ครับเนี่ยฮะกบเราก็มีจำหน่ายครับกบ3ขนาดเลย นะครับเรามีตัว shelf หรือว่าตู้ทำงานแบบนี้ฮะอันนี้ของเราก็มีจำหน่ายเนี่ย2,800นะครับ shelf อย่างเงี้ย นะครับเราก็ใช้กับโต๊ะงานไม้ของเราได้เลยนะครับ เราก็ใช้ผิวเก็บได้เลย นะครับ นี่ครับมันก็จะเรียบออกมานะฮะ ใช้ผิวเก็บนิดนึงฮะมันก็ง่ายนะครับแต่ถ้าท่านไม่อยากผิวมันจำนวนเยอะ รีดเลยครับเดี๋ยวพาไปรีด เนี่ยครับเก็บเรียบร้อยแล้วครับ ครับเราก็ยกมาวางก็เลยก็ได้นะครับนี่ครับ ครับพอเรามีเครื่องรีดทีนี้ก็ง่ายแล้ว ยัดเข้าไปได้เลยเราปรับให้มันใกล้ก่อนก็ได้นะครับถ้าท่าน บอกว่าเอ๊ะจะดูยังไงบางทีผมก็ใช้ประสบการณ์ครับเนี่ยครับบางทีอย่างเงี้ยเข้าได้เผินๆผิวๆเงี้ยอย่างเงี้ยก็เปิดเครื่องกินได้เลย นี่ครับแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีมันก็จะเรียบแล้วมันก็จะหนาเท่ากันลักษณะของเครื่องรีดหรือว่า planer เนี่ยนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องรีดเจมาตัวนี้ตอนนี้หมดอยู่แต่เดี๋ยวรู้สึกกลางเดือนนี้แหละมาแล้วนะครับตอนนี้ช้านิดนึงมาแล้วนะครับ 9,800 รวมส่งนะครับราคาไม่เปลี่ยนนะครับแม้ว่าตอนนี้ของขึ้นราคาทุกตัวเลยนะครับผมก็ตัวนี้เขาก็ขึ้นนะแต่ผมขอยืนราคาไว้ก่อนนะครับ ครับพอเราใช้เครื่องรีดมุมนี้ในโต๊ะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัดองศาอีกมุมนึงก็ได้ครับเราแบ่งเป็น2มุมเลยนะครับครับสำหรับเจ้า12นิ้วเจมาตัวนี้ตัดองศาข้อดีคือมันไม่ไปแล้วมันจบแค่นี้แล้ว เราก็ดึงออกมาได้แล้วนะครับ ครับสำหรับตัดองศาเนี่ยความเหมาะก็คือตัดเอียงได้ทั้ง2ทิศทางซึ่งมีลูกค้าถามมาครับอย่างเงี้ยฮะผมตัดเอียงทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ แล้วก็ใช้เลื่อยองศาเนี่ยมันจะสะดวกนะครับสำหรับการทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำสำหรับท่านที่มีพื้นที่ในการทำงานน้อยๆเนี่ยเหมาะเลยทีเดียวนะครับสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม